สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี จัดประชุมถ่ายทอดตัวชี้วัดและเป้าหมายองค์กร สู่ระดับบุคคล IPA โครงการริเริ่มสร้างสรรค์ LAWA OTOP แก่พัฒนาการอำเภอและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคน นายจรัญ ฟูเต็มวงศ์ พัฒนาการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้าฝ่าย ได้ชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ตัวชี้วัดตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ การติดตามผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2557 แนวทางการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการภายในระดับหน่วยงาน IPA และการนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ของแต่ละอำเภอ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ การปฏิบัติงานให้เป็นแนวทางเดียวกันของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2557 ณ โรงแรมลพบุรีอินน์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปลเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไป อย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบาน ให้พลหารสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยัง